สวัสดีครับทุกคนกลับมาอีกครั้งนะครับผมกับ Urbanroom ของเรา ก็วันนี้อีกครั้งหนึ่งสำหรับการไปสถานที่อ่ะบอกไปเลยครับบอกไปเลยแต่เราก็ไปสวนเหมือนเดิมเอ๊ะรายการเราเนี่ยยังคงคอนเซปต์ที่ยังยังอยู่ที่สวนอยู่เดิมนะครับ
สวน <laughs> บอกไปเลย ยังวนกันอยู่ที่สวนนะไม่ไปไหน
อ่าครับ ก็อยู่ที่บริเวณของเทศบาลนครขอนแก่นนะครับแล้วก็สวนที่เราจะไปวันนี้ก็เป็นที่ไหนครับน้องออย
ก็
น้องออย
บึงแก่นนครค่ะ
อ่าทำไมต้องไปบึงแก่นอ่ะเออ
หนูก็ไม่รู้หนูไม่เคยไป
เอ้าไม่เคยไปนี่แหละ
จริงปะเนี่ย
จริงค่ะ
อยู่ขอนแก่นมาจะสี่ปีแล้วนะครับ
เออ
ออยกับโฟพูดน่าสนใจอย่างหนึ่งว่าจริงๆแล้วเห็นไหมต่อให้สวนอ่ะมันเป็นสวนที่แบบจะสวยจะดีแค่ไหนอ่ะ
อืม
แต่ถ้ามันไม่อยู่ใกล้เราอ่ะ
อืม
เพราะว่าอย่างออยกับโฟก็จะอยู่โซนฝั่งมหาวิทยาลัยขอนแก่นเป็นหลัก
ใช่ครับใช่
ยังไงเราก็ไม่ไปเพราะมันไกล
ใช่ครับ
เออหรือแบบถ้าไม่มีโอกาสที่ต้องไปจริงๆก็คงไม่ได้ไปเพราะฉะนั้น
ถ้าไม่มีเทศกาลอะไรสักอย่างเราก็ไม่ไปใช่ครับ
อ่าถูกถูกเพราะฉะนั้นการทำสวนนะครับมันไม่ใช่แค่ทำให้สวยเนาะ
อืม
ทำให้ดีอย่างเดียวเนาะมันก็ต้องกระจายด้วย
อืมแหมโยงเข้าสาระเลยแต่ต้นคลิปเลย
สาระเลย สาระเลยก็คือเนาะเมืองไหนที่แบบมีสวนเยอะๆเนาะคนไปง่ายก็เป็นเมืองที่น่าอยู่นะครับ
<laughs> อืมใช่
เอ่อจริงๆมันเป็นจุดเริ่มต้นของเอ่อจังหวัดขอนแก่นด้วยนะหมายความว่าเอ่อพื้นที่รอบๆบึงเนี่ยก็จะเป็นเอ่อบริเวณที่เป็นจุดเริ่มต้นของชุมชนที่เก่าแก่ของจังหวัดขอนแก่น
อืม อ๋อถือเป็นเมืองเก่าเลย
ถูกต้องถูกต้องก็คือตั้งอยู่ติดกับเอ่อตำบลเมืองเก่า
ถ้าว่างั้นอ๋อ ได้
อะไรนะ
นี่ไงอ่าเออโอ้ยโอ้ยต้องร้องโอ้ยนะจะร้องเออเดี๋ยวเดี๋ยวเขารู้ว่ามาจากไหนต้องร้องโอ้ยเวลาเจ็บ
ต้องลองอ้าว
อ้าวเดี๋ยวอย่าเออเดี๋ยวขาดอย่าเออ
มาถึงปุ๊บก็ได้ยินเสียง
เสียงนกนะครับ
เสียงนก แต่ไม่ได้จากสวนนะจากวัดที่อยู่ตรงข้าม
อ่า อ๋อ
นู่น
อุ้ยวัดข้างหลังเราชื่อวัดกลางถ้า
อันนี้คือ
ถ้ามองดีๆก็วัดกลางก็น่าจะอยู่ตรงกลางเมืองป่ะครับ
ใช่ครับแต่ก่อนมันตรงนี้คือเมืองไง
อ๋อ
เออมันคือวัดกลางเมืองเก่าอันนี้จริงๆชื่อเต็มๆชื่อยาวๆที่เรียกกันนะคือวัดกลางเมืองเก่าก็คือเป็นวัดกลางที่อยู่ในโซนเมืองเก่าเนี่ยแหละตรงนี้เป็นเมืองเก่าอย่างที่บอกไป
อืม วัดกลางเมืองเก่า โอ้ ครับ
เดี๋ยวเราเข้าไปในนี้เลยไหม
เราเข้ากันไปเลยดีกว่าครับ
อ่ะ
ไป
เอ๊ะดูเหมือนสวนแบบปิดตัวไปแล้วเลยยังไงไม่รู้
อืม
แต่จริงๆยังนะครับยัง
เขามีการอ่าปิดแต่ว่าก็เปิดเล็กๆไว้เพื่อให้คนได้เดินเข้าอยู่
ครับ ตรงนี้น่าจะเป็นจุดที่แบบอาจจะไม่ได้มีกิจกรรมอะไรเป็นพิเศษเนาะหรือจะมีอยู่ตอนเย็นนะอาจจะมีตอนเย็นๆก็ได้
อืม อาจจะมีครับอาจจะมีฮึบไหนเอ้ผมเห็นสิ่งน่าสนใจครับหลักหมุดเมือง
หลักหมุด
หลักหมุดผังเมือง
ผังเมืองเฉลิมพระเกียรติ
โอ้
ครับสิ่งแรกที่เจอคืออะไรก็ไม่รู้ผังหลักหมุดผังเมืองด้วยนะ
มันเป็นหมุดที่เขาปักใน
อ่า
อืม มี คิว อาร์โค้ดสแกน
ตั้งแต่สมัยเป็นกรมการผังเมืองเลยนะ
อืม ยุคสองห้าสี่สอง
สองห้าสี่สองนะครับขอร่วม มีไว้สำหรับอ้างอิงอ้างอิงพิกัด
อ๋อ
ใช้ประโยชน์ในการสำรวจในกิจการแผนที่วิศวกรรมและงานพัฒนาที่ต้องอาศัยหมุดหลักฐานแผนที่อ่าก็เป็นหมุด ที่เอาไว้อ้างอิงในการทำแผนที่เนาะแล้วก็ในการทำอะไรที่เกี่ยวกับการพัฒนาเมืองตั้งแต่สมัยยังเป็น
อืมครับ
กรมการผังเมืองอยู่นะครับให้ดูหน้าตาหน่อยก็ได้นะ นี่นี่คือหมุดนะครับหลักหมุด
เด็กๆชอบนั่นก็คือ สนามเด็กเล่นครับ
สนามเด็กเล่นนะครับ
ที่อยู่ในบริเวณสวนสาธารณะบึงแก่นนครนะครับ
โอ้
เราเข้าไปดูได้นะครับเนี่ย
เราน่าจะเข้าไปได้นะ
ได้ครับได้
แต่เราอาจจะเล่นไม่ได้ นี่ครับทุกคน
เด็กสุดก็ผมนั่นแหละครับ ใช่เด็กผมก็สุดแล้ว
<laughs>
เด็กสุดในนี้แล้ว
นี่ครับทุกคน
อืม
เป็นทรายนะครับ
มันมีข้อดียังไงครับ การแบบทำพื้นทรายในสวนสาธารณะแบบแล้วว่าเป็นสวนสนามเด็กเล่นอย่างเงี้ย
ก็ หลักๆก็มันเป็นเรื่องของความปลอดภัยนั่นแหละ
อืม ครับ
เออก็คือเด็กวิ่งเล่นเนาะห้อยโหนปีนป่ายเนาะตกลงมาก็ยังเป็นทรายอยู่
อืม
แล้วก็พอเห็นทรายเด็กก็จะชอบด้วย
อืม
หมายถึงว่ารู้สึกว่า มันเป็นที่สำหรับให้เขาเล่นอ่ะเพราะฉะนั้นสนามเด็กเล่นก็เลยนิยมที่จะ
อืม
เอ่อทำเป็นพื้นทราย
<laughs>
นี่ครับ สนามเด็กเล่นที่อยู่ในขอนแก่นจริงๆนี่ดูดิ
ใช่ นี่ฮะเราก็จะเห็นไดโนเสาร์
พยายามเอาแบบ ใช่ไดโนเสาร์อะไรมาแบบทำเป็นแบบ
มาสคอต ตุ๊กตา
เออของเล่นให้เด็กเล่นด้วยนะครับ จริงๆดีนะ
ใช่ฮะ
ไม่ไม่เคยรู้มาก่อนเลยนะเนี่ยว่าแบบ ที่บึงแก่นนครมี สนามเด็กเล่นที่แบบ ทำกันจริงจังอ่ะ
ครับ
อืม
มันจะได้แบบว่ามีพื้นที่ให้เด็กอยากที่จะเข้ามา ถ้าตรงไหนมันสวยหรือว่ามันมีพื้นที่สะอาดอย่างเงี้ย เด็กๆเขาก็ชอบ
ใช่ใช่ใช่
ผู้ปกครองก็แบบโอเคแบบไว้ใจหรือว่าแบบอยากให้เข้ามาเล่นได้
อ่าใช่ จริงๆเอ่อสนามเด็กเล่นในเทศบาลนครขอนแก่นนะครับ ถ้าไปดูตัวเลขจริงๆอ่ะยังขาดอยู่อีกครึ่งหนึ่งนะ
อืม ใช่ครับใช่
ถ้าเปรียบเทียบกับจำนวนเด็กอ่ะคือมันมีมาตรฐานที่บอกอยู่ครับว่า
ที่เราทำ ครับ
เมืองเมืองนึงเนี่ย ควรจะต้องมีสนามเด็กเล่นมากน้อยแค่ไหน
อืม
ถ้าไปเทียบตัวเลขของเอ่อจำนวนเด็ก ที่ต้องใช้สนามเด็กเล่นแล้วเนี่ย
อ่า
ของเทศบาลนครขอนแก่นเนี่ยครับยังขาดอยู่อีกประมาณครึ่งหนึ่ง
อืม
ก็ก็ถ้าเพิ่มได้ครบเนี่ยก็น่าจะดี
ใช่ครับ
เออแต่มันก็ต้องดูอะครับมันก็ต้องดูตัวเลขเด็กเกิด
คือ
อะไรพวกนี้ด้วยเนาะแนวโน้มกัน มีใครรู้ไหมว่าไอ้นี่คืออะไรเนี่ย
อืม
คล้ายๆรูปแบบ อะไรสักอย่าง
อ่า น้องไอ้บอกเห็ดเหรอ
ใช่ไหม เราว่ามันคือเห็ดเนาะแล้วทำไมเขาต้องเอา ทำไมเขาต้องทำเป็นเห็ดวะ
คือคิดอะไรไม่ออกก็แบบแปะไปเลยหรือเปล่า
เออ
ผม อาจจะมีคอนเซปต์แหละ แต่เราอาจจะมองไม่ออกของเขาว่าทำไมต้องเป็นเห็ด
แต่ เคยมีความรู้สึกว่าในอดีตอะสมัยเด็กๆอะ ก็จะชอบเจอเครื่องเล่นหรือสถานที่เล่นที่มีไอ้พวกเห็ดเนี่ยให้เราไปปีนแบบเกาะถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยเออใช่ใช่ใช่
<chuckles> ปีนไปเกาะอย่างเงี้ย <laughs>
คือทุกที่นะแต่ก่อนเราอยู่อุดรเว้ย
หัวเราะแสดงว่าเคยคุณ <laughs>
เข้าไปแบบไปชอบเอาตัวเองไปเกาะไปแปะอะไรอย่างเงี้ยเออ
เออแบบต้องปีนเด็กๆเหมือนต้องแบบต้องอยากต้องปีนอย่างเงี้ย
เออ ถ้าใครรู้ก็บอกหน่อยนะ <laughs> อันนี้ไม่รู้จริงๆเออเห็ดด้วยนะ
เอ อ ทำไมเด็กๆต้องชอบปีน อ่าต้องเป็นเห็ด
ต้นเห็ดเนี่ยเออ
หรือเป็นแบบเออก็หุ่นไดโนเสาร์ที่ผมเห็นน่าจะเป็นต้องมีคนใครสักคนปีนแน่นอนอ่ะ
เออแต่มันปีนยากไงถ้าเป็นอย่างอื่นไงแต่เห็ดมันแบบ
อ่า ก็จะโดดกบ
อะไรเงี้ยได้
แหมอันนี้คือ
อ๋อมันคือลานลีลาด
อ๋อพื้นมันจะมันมัน
เฮ้ย มีใครเคยถูกบังคับให้เรียนลีลาดบ้าง
ไม่ผมไม่เคยนะ
เรียนเหรอ
ยกยกยกนั้นมหก
อันนี้เรียนนะเรียนไหมเรียนไหม
มหกได้อะไรอะ
อะไร
ไม่ได้ไม่ได้เต้นลีลาศอะไปทำอะไรวะตอนนั้นลืมแล้ว
เต้นลีลาดนะครับ แต่คืนครูไปหมดแล้วนะครับเอ้ย แต่มันคงเป็นอะไรที่แบบ น่าสนใจนะถ้ามันมีคนมาเต้นอยู่จริงๆอ่ะ
นี่เขามีแบบ เขามีแบบเป็นชมรมด้วยนะ
เออเออ
มีเป็นป้าย เชิญเชิญเข้าร่วมออกกำลังกายด้วยการลีลาศ
อ่า
ไม่เต้นแน่นะ
อ๋อเนี่ยครับมีทุกวัน
<laughs>
ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ตอนหกโมงเย็น
อา หกโมงเย็นอาจจะมีแบบ
อ่า
เหล่าคนชมรมเข้ามา
โอ้ยดีดีอันนี้ดี
เล่นกันไม่ทำสร้างพื้นที่ให้กับคนหลากหลายรูปแบบทำกิจกรรมนะครับเนี่ย
ใช่ใช่
นี่ครับ ชุบ
มีเด็กๆด้วยนะไม่ได้มีแต่ผู้สูงอายุนะ
อืม ไม่ได้มีแค่ผู้ผู้สูงอายุ
อ่า
แต่ก็มีเด็กๆเยาวชน
อันนี้คือไดโนเสาร์อะไรครับ
ทีเล็กมั้งครับ
อันนี้ไม่เล็กแล้วครับเมื่อวานเล็กมาก
<laughs> วันก่อนเราเล็กมากอันนี้ทีใหญ่
<laughs>
อ่าอันนี้ทีใหญ่
ใช่ครั้งก่อนเราเจอทีเล็กมาก
อันนี้ทีใหญ่มาก
เนี่ยครับ เป็น ไดโนเสาร์ที่คิดมาแล้วว่าแบบแสงจะตกลงมาพอดีนะครับ
อืม
ลอดผ่านต้นไม้มามองเห็นพอดี เวอร์จริง
เขาก็มีโซนที่แบบดูเป็นป่าไปเลยนะ
อืม อยากเข้าไปตรงนั้นหน่อย เออตรงนี้สวยดีนะ
ใช่ครับ
ตรงนี้แบบรู้สึกว่าเย็นมากเลยนะ พอเดินเข้ามาในโซนที่มีร่มไม้เยอะๆอย่างเงี้ยครับ
อืม ขนาดในใจกลางเมืองก็ยังมีร่ม
คือแบบรู้สึกเย็นขึ้นมาทันทีเลย ต่างจากที่แบบเดินอยู่ข้างนอก จริงๆตรงนี้น่าจะเคยเป็นแบบโซนที่เป็นที่นั่งเนาะดูจากแบบ
ครับ
เอ่อสิ่งที่หลงเหลืออยู่ที่เป็นซาก <laughs> เออใช่ใช่ใช่
พวกปูนที่เขาก่อไว้ หรือแม้กระทั่งมานั่งที่มันเป็นรูปแบบไม้นะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย เออ
ให้ยืมด้วย
เป็นห้องสมุดครับทุกคน
ไม่เจ๋งนะครับผมก็เพิ่งรู้ว่ามี
อ่า มันคือ ห้องสมุดเด็กสวนดอกคูณครับ
อืม
อืมโหไม่ธรรมดานะเนี่ย
อุ๊ยดูดีเลยนะครับ
ดูดีนะครับ
สำหรับเด็กๆเยาวชน
ดูครับตรงนี้ครับลานตรงนี้ ดีกว่าพื้นที่อื่นๆในขอนแก่นเยอะเลยฮะร่มรื่นมาก
อืม ให้เด็กๆหรือว่าหรือว่าไม่จะไม่ต้องเป็นเด็กก็ได้นะครับทุกคนเข้ามาดูได้ด้วย
ใช่ใช่
มันก็เป็นเหมือนลานกิจกรรมมีเวทีเล็ก
แต่ทำดีมากเลยครับ อ่านี่ก็เป็นอีก
ผมมันประกอบไปเยอะมากเลยเนี่ยถ้าเป็นจริงๆอันนี้ก็เป็นลานเหมือนออกกำลังกายอ๋อนี่ไง
เป็นอีกลานหนึ่งนะครับ เอาละครับ ภาษาอีสานต้องเข้าอีกแล้ว
ขุดเฮือนไว้ประสงค์ พายขวมฟังเก็บ
อืม
ข้างไว้ประสงค์ย้อมเครื่องไหม
อืม
พาฟืนไว้ยามดังไฟจั่งสิง่าย เอ๊ะเจ๋งนะถ้าแบบเขามีอะไรแบบนี้ให้เราได้มาแบบวิเคราะห์หรือว่าแบบ
อืม อืม
suggest กันเนาะครับ ผมว่าน่าต้องมีอีกแน่นอนรอบๆบึง
นี่ นี่ เดี๋ยวมีเดี๋ยวมีแต่ว่าจะเจออันเท่าที่จำได้เนาะอันอื่นๆมันจะแบบอาจจะไม่ได้แบบดูดีเท่านี้อันนี้ดูแบบมีการดูแลรักษาอาจจะเพิ่งทำก็ได้นะ
อืม
เดี๋ยวลองไปดูอันอื่นดู <laughs> นะโอ้
อุ๊ย สวัสดีครับ
กระรอกครับ
ในสวนที่มีสิ่งมีชีวิตที่
เยอะเลยนะมีแบบ
เยอะนะครับกระรอก
เนินตรงนั้นมีกระรอกแบบสีขาวด้วยกระรอกเผือก
อืม แต่ทุกต้นไม้ก็เหมือนกับจะมีกระถางเล็กๆไว้ครับให้ใส่อาหารกระรอกด้วยนะ
ใช่ใช่ใช่
ผมสังเกตดูเมื่อกี้ <laughs> มีสัญลักษณ์เหมือนเดิมที่บ่งบอกถึงว่าเลนนี้เป็นเลนอะไรนะครับ ชิงจักรยาน หันหน้าไปทางนี้
ฮะ เหรอ
แต่เรา
แล้ว
เดินบนเลนจักรยาน
ไม่มีจักรยานเลยตอนนี้
อ่า
ปกติทำจำได้ตอนมาปั่นจักรยานจะปั่นอยู่ตรงนู้นฮะ
อืม
ปั่นวงนอก
เป็นวงนอกดีกว่า
อืม ตรงนั้นมันดูเหมือนเป็นถนนมากกว่าดูแบบมีเส้น
เส้นแบ่ง
เส้นแบ่งตรงกลาง <laughs> ดูเป็นถนนเลย
อืม
จริงๆสวน เนี้ยทำมาดีมากเลยนะฮะแต่ว่า ถ้าจะให้แนะนำพูดต่อนิดนึงแล้วกันถ้าจะให้พูดต่อก็คือคิดว่า
ฮะ
จริงๆน่าเสียดายที่เขาแบบทำรั้ว ไว้รอบเยอะมากแล้วก็จุดเข้าเนี่ย
อืม ครับ
น้อยมากเลย
อืม
นะอย่างสมมุติว่าเนี่ยเราจะไปเห็นร้านอาหารเนี่ยร้านเนี่ยร้านอาหาร จุดๆๆนะ <laughs> อ่าเป็นคาเฟ่เฮ้ยน่าสนใจมากมีหิมะด้วยนะครับทุกคน
ร้านคาเฟ่ อุ๊ย
มีร้านหิมะด้วย
<chuckles>
อ่าเกียวโต ชิ คาเฟ่นะครับเนี่ยอยากไปเนี่ยแต่ไปไม่ได้นะทุกคน
อยากไปแต่ไปไม่ได้
ต้องเดินไปหาทางออกก่อน
เพราะว่าติดรั้วเนี่ย
อ่า ใช่ใช่นะครับก็
ห่างแค่เพียงเอื้อมมือ
ใช่
แต่ก็เหมือนแสนไกลครับ
ไปไม่ได้ ก็จริงๆมันเป็นสวนเก่าแล้วครับก็คือมักจะเป็นอย่างนี้แหละเวลาทำสวนสมัยก่อนก็คือทำสวนเสร็จแล้วก็จะมีรั้วไว้เนาะแต่ก่อนก็คือมองเรื่องของความปลอดภัย
อืมยุคก่อน ครับ
ใช่ไหมครับอยากจะกั้นโซนอยากจะแบบให้คนเข้าออกเป็นจุดอะไรเงี้ยแต่ว่า สุดท้ายมันก็มีผลกระทบที่ว่าเนี่ย สวนมันก็แบบไม่เต็มที่เนาะเข้าเข้ามาใช้งานยากเหมือนกันบางทีบ้านอยู่ติดสวนนะ
อืม
แต่แบบจะใช้สวนเนี่ยบางทีต้องเดินสิบนาทีอย่างเงี้ย
อืม อย่างเช่นตัวอ่ะผมอยู่ตรงตึกเนี้ย
เออ เออ
หอพักเนี้ยแต่ว่าผมจะเดินเข้ามาสวนเนี่ยผมต้องอ้อมไปตรงนู้นเพื่อ่เข้ามา
ใช ใช่ใช่
ทั้งที่ผมสามารถแบบเดินแบบตรงมาตัดเข้าเลยก็ได้ถ้าไม่มีรั้วนะฮะ
ใช่ใช่จริงๆมันมีวิธีรักษาความปลอดภัย
อืม
หลายอย่างครับเดี๋ยวนี้ เออไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็น
ใช่ครับ
แนวรั้วแบบนี้เสมอไป เป็นศาลเจ้าใช่ครับ มันคือศาลเจ้า จริงๆหลายคนอาจจะไม่รู้จักจุดนี้ด้วยซ้ำไปนะ
อืม
คืออาจจะเคยขับรถผ่านหรือเดินผ่าน หรือวิ่งผ่านข้างล่างนะ แต่ว่าอาจจะไม่ได้เคยเดินขึ้นมาบนนี้
ครับ
เดี๋ยวลองเดินขึ้นไปดูมันเป็นศาลเจ้า เป็นลูกสาวของกษัตริย์ล้านช้าง ล้านช้างก็คือประเทศลาวในสมัยปัจจุบันนะ ก็คืออยู่ทางโซนนู้นเนาะ
โซนข้างบน
ก็คือเป็นที่ตั้งของประเทศลาวแล้วกัน
ครับ
ปัจจุบันก็คือเป็นลูกสาวของกษัตริย์ของล้านช้าง
อืม
แล้วก็ เอ่อตามติดตามกษัตริย์มารบ อ่า แล้วก็เลยตั้งถิ่นฐานอยู่ที่นี่
อืม
แล้วก็
แล้วก็
ถ้าใช้ราชาศัพท์ก็สวรรคตที่นี่
อืม
เออแล้วก็เลยชาวบ้านแถวนี้ก็เลยสร้างศาลขึ้นมา
อืม เพื่อเป็นที่แบบเคารพนับถือ
เพื่อเป็นสักการะบูชาใช่
แม่ ก็จะเป็น
ประมาณนั้น
แต่ดูทรงแล้วที่บริเวณแถวๆนี้ก็ยังจะมีอีกหลายพื้นที่นะครับ ที่เป็นเกี่ยวกับของตัวศาล
ใช่ใช่เดี๋ยวจะมีอีกสองสามศาลแถวนี้
อืม อ่ะพอพอพูดถึงเรื่องแบบมีฟงมีแฟนแล้วเนี่ย เหมือนกับมันมีประเด็นหนึ่งหรือเปล่าครับ
อ่า
ที่เราเคยพูดพูดกันไว้เล่นๆกัน
อ่าอ่า
เกี่ยวกับว่า อุ๊ยทำไมการที่เราอยู่ในเมืองเนี่ยทำไมเราไม่มีแฟน มันเป็นเพราะอะไร
ก็อย่าเพิ่งโทษมือก็อย่าเพิ่งโทษตัวเองก่อนนะ
อ่าอย่าเพิ่งโทษตัวเอง
คือมันมี เอ่อนักคิดนะครับ คนหนึ่งท่านหนึ่งนะ เป็นหัวหน้าเก่าเราเองนะ ชื่ออาจารย์แดง
ครับ
อาจารย์นิรมนนะครับ เสรีสกุล ก็ใครอยากรู้จักก็ลองไปเสิร์ชชื่อดูนะครับ
ครับ
คือแกเคยพูดไว้ว่าการที่แบบเราอยู่ในเมืองเนี่ย แล้วเราไม่มีแฟนเนี่ย อย่าเพิ่งโทษเรานะ
อ่า
อย่าเพิ่งโทษคนอื่นนะ ให้โทษเมืองก่อน ว่าเมืองนั้นเนี่ยอาจจะไม่มีแบบที่ให้เราได้เจอใครก็ได้
อืม
คือวันๆแม่งทำอะไรครับ วันๆไปทำงานกลับบ้าน
กลับบ้าน
เมืองมันทำให้เราเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า เออ
อืม
ก็คือเมืองที่มันมีพื้นที่สาธารณะน้อยอะ อืม อย่างเคสของกรุงเทพที่แกชอบพูดถึงเนี่ย ก็คือ โอ้พื้นที่สาธารณะหายากมาก
อืม ครับ
นะครับจะไปไหนก็ต้องจ่ายเงิน เพราะฉะนั้นโอกาสที่เราจะเจอคนอื่น จะเจอแบบเรียกว่าอะไรอะ บุพเพสันนิวาสเหรอ เจอพรหมลิขิตของเราเนี่ยยากมาก
อ่าแบบพรหมลิขิตของเรา เนื้อคู่
เออ แต่ว่ากับเมืองที่มีพื้นที่สาธารณะเยอะๆครับ เนี่ย อย่างเช่นเนี่ย เราออกมาเดินเล่นตอนเย็นอะไรอย่างเงี้ยครับ มันก็มีโอกาสที่เราจะเจอกับผู้คนที่หลากหลาย ก็มีโอกาสที่เราจะมีแฟนได้ง่ายขึ้น
ใช่ครับ มากขึ้น
อะไรประมาณนี้ เออ คืออย่าเพิ่งโทษ
อืม อย่าเพิ่งโทษตัวเราเอง
ตัวเอง <laughs> อย่าเพิ่งโทษคนอื่นนะว่าไม่รักกูไม่รักเราอะไรเงี้ยแต่ลองโทษเมืองก่อน
โทษเมืองหน่อย เออเราไม่หล่อตรงไหน
ใช่ อันนี้จริงๆเป็นทางเดินใหม่นะ จริงๆทำสวยมากเลยนะครับ สำหรับทางเดิน เอ่อ ริมน้ำ จริงๆมันตรงนี้มันเป็นขอบน้ำนะ อันนี้คือสร้างไปใน
อืม
สร้างไปในบึงนะ
ครับ
เออ สร้างไปในบึงนะครับ ก็ทำดีมากเนี่ย slope ได้มาตรฐานมากๆ
เอ๊ะ ทำไมเขาต้องทำที่นั่งสูงๆอย่างนี้ด้วย
อ๋อ มันคือที่นั่งเหรอ ใช่ไหม มันคือที่นั่งจริงๆด้วยอ่ะ มันก็ออกแบบไปตามเรียกว่าอะไรอ่ะคนใช้เมืองอ่ะ
คนใช้เมือง
เมืองออกแบบตามคนใช้เมืองอ่ะมันไม่จำเป็นต้องทำที่นั่งเหมือนกันหมดก็ได้นะ
อืม ใช่ครับ
คนมันไม่นั่งอ่ะคนมันอยากพิงอ่ะก็ทำให้มันแบบพิงสบายๆอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงทำอย่างนี้เกือบสวยนะ
ใช่ฮะ
ทำเป็นสีแดงแล้วก็แบบดูตัดกับคอนกรีตมากๆเลยอะไรเงี้ยเออ
เป็นไฮไลท์โดดเด่นขึ้นมาเลย
ใช่
ตอนนี้นะฮะตลอดทางเขามีเป็นหลอดไฟที่เป็น มีแผงโซลาร์เซลล์ข้างบนด้วย ถึงแล้ว
เมอร์ไลออน
แต่มันไม่มีน้ำพุออกเอ้ยแต่มันมีท่ออยู่นะ
อ่า มีท่ออยู่
แต่แค่ยังแบบน้องยังไม่ปล่อยน้ำ อ่ะ เดินมาเรื่อยก็จะเจอ
ว้าว
ความน่ารักของน้องเต่าที่อยู่ร่วมกับ น้องไดโนเสาร์
ดูทำหน้าตาดิ
แต่เต่าเยอะมากเลย เออ ทำไมหน้าตาดูตกใจมากเลย เออ ทำหน้าเหมือนเต่าใช่ไหม เออ ช่วยด้วย
แถวนี้
warning do not climb ก็คืออย่าปีนนะครับ
Not cloud
อืมห้ามปีนป้าย
แถวนี้เต็มไปด้วยไดโนเสาร์
ไฮไลท์ของเรา
ไดโนเสาร์พันคอยาวนะ
เออก็เหมือนกับว่าที่ขอนแก่นเนี่ยเขาขุดพบซากไดโนเสาร์ตัวนี้ด้วย
ละ
ใช่ฮะ
ก็คือเป็นพันธุ์นี้
ใช่ครับโห
<laughs>
ตัวใหญ่อะ อันนี้ก็เจออีกแล้วครับสนามเด็กเล่นที่อยู่ข้างๆสวน การที่มองเข้าไปก็จะเป็นแบบพื้นที่ที่มี
สนามเด็กเล่นด้วย
ทรายนุ่ม
อันนี้ก็เป็นพื้นทรายเหมือนกันนะ แต่แบบอาจจะไม่ได้มีทรายที่แบบ
ครับ เยอะ เหมือนที่เราไปตอนแรก
เป็นพื้นดินแล้วกันอืม
ครับ
พื้นดิน พระอาทิตย์ตรงนั้น มันจะเห็น เอ่อ เจดีย์
ผมว่าวัดนี้ต้องมีความเกี่ยวข้องกับ ประเทศเวียดนาม
เพราะ
เพราะมีธงเวียดนาม
อ่า
กงสุลใหญ่สาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนาม
อ่า วัดเสาเดี่ยวครับ เชื่อตรงนี้แล้วกัน
อืม สิ่งที่อยู่ด้านหน้าเราตอนนี้ก็คือ เป็นพระโพธิสัตว์เจ้าแม่กวนอิม เป็น รูปปั้นที่
เป็นที่เคารพนับถือนะของชาว
ที่เรานับถือ เชื้อสายจีนนะฮะ
เชื้อสายจีนอ่ะกับเวียดนามด้วย
อ๋อช่วงที่ผ่านมาเมื่อไม่กี่เดือนก็มีงานงิ้วจัดขึ้นบริเวณนี้นะ
อ่าใช่
เป็นโซนที่ <coughs> ถือว่าเป็นโซนกิจกรรมหรือโซนเทศกาลไปเลย
อืม ก็จัดทุกปีนะครับ เพราะว่าจริงๆตรงข้างหลังของพระโพธิสัตว์เนี่ย ก็จะเป็นคล้ายๆกับ
ศาลเจ้า
ศาลเจ้าใหญ่ของขอนแก่นอีกที่หนึ่งเหมือนกัน
อืม ครับผม
อ่า เดินเข้าไปนิดนึงมันจะมีคล้ายๆกับเป็นแบบ สวนสวรรค์ อ่าก็คือมาพร้อมกับ เนี่ยแหละครับเจ้าแม่กวนอิม ก็เป็นอีกที่หนึ่งที่แบบ ร่มรื่นเนาะมาเดินเล่นมานั่งเล่นได้ทั้งวันเหมือนกัน นะครับนี่
นี่ มันโล่งมากเลยนะ
เป็นไงฮะ
โล่งและกว้างแล้วก็ใหญ่
แต่ก่อนตรงนี้จะเป็นที่ไม่รู้เป็นหรือเปล่าเป็นที่เต้นแอโรบิก น่าจะยังเป็นอยู่ มันก็มีสไตล์ของเขาแหละแต่ตรงนี้จะเป็นแบบ boxing
Boxing
จะมันสุดละ ก็ มีแบบหลากหลายรูปแบบเหมือนกันมีมีจุดเต้นแอโรบิกหลายจุดมาก
ครับนี่ครับโซนที่ผมบอกว่าเป็นโซนอีกแลนด์มาร์คหนึ่งที่คนเขาเลือกที่จะเข้ามาพื้นที่สวน นั่นก็คือตลาดบึงแก่น นั่นเองก็คือแบบเป็นตลาดที่ขนาดใหญ่มาก ถือว่าใหญ่เลยก็ได้ได้ครับ มีการค้าขายที่ตลอดทางแนวทางเดิน เห็นไหมครับว่าโซนตลาดเนี่ยสามารถดึงผู้คนขนาดไหน
<laughs> ก็คือคนประมาณครึ่งหนึ่งของส่วนนี้ครับ
ให้ภาพ ให้ภาพบรรยายดีกว่าครับเราจะไม่พูดนะฮะ
<laughs> อยู่ตรงนี้นะ
เราแค่เดินเข้ามาเรารู้สึกได้ว่ามวลประชาชีเขาเดินกันเยอะแล้วก็มีการแบบความคึกคืนมากในการเดินตลาดช่วงเย็น
เดี๋ยวเราเดินออกไปทางซ้ายหน่อยเมื่อกี้เห็นเห็นอะไรน่าสนใจ
ได้ครับ ได้ได้ครับมันจะมีทางเดินไปทางซ้าย
ปันเป็ดปันเป็ดอืม
โอ้โห กุ้งทอดตากล้อง กินกุ้งทอด
แม่เป้ง
ไม่เป้ง <laughs> อะไรไม่เป้ง
แม่เป้งคือนางพญา
อ่า
อ่า
มันเป็นเพราะว่าอะไรครับพี่บอมทำไมคนมานั่งตรงนี้กันเยอะครับ
มันมีอยู่ สองสาม เหตุผลนะเท่าที่มองเร็วๆนะคิดว่าอันแรกก็คงเนี่ยแหละครับมันมีสนามหญ้า
อืม
อย่างที่บอกไปนะว่าหญ้ามันทำให้คนอยากจะออกมานั่งได้นะครับแล้วก็สองก็คือ มันมีแหล่งของกิน
ใช่ครับ
อย่างที่บอกว่าเนี่ยถ้ามองออกไปตรงนั้นก็จะเป็นโซนของตลาดอ่าก็คือซื้อของในตลาดมานั่งได้แล้วก็อย่างที่สามก็คืออยู่ใกล้น้ำ
นี่ไง กลุ่มก้อนตรงนี้
คิดว่าเดี๋ยวพอมืดลงหน่อยอีกหน่อยครับแสงไฟเปิดมาก็น่าจะสวยไปอีกแบบนึง
ใช่นี่
<laughs> ไม่ใช่แค่คนนะ ที่มาออกกำลังกายนะครับน้องหมาก็มีนะครับ
<laughs>
ใส่เดรสมาเลย น่ารักมากเลย
ไม่ได้
เดินลืมดูหมาเพื่อน
อืม
เท่าที่ผมรู้ผมรู้แค่ว่าแบบ ทุกๆปีที่เขาจะบวงสรวงงานใหม่เขาจะต้องแห่จากตรงนี้เหมือนกับ
อืม อืม
มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือพระสักอย่าง
แต่ว่า
โอเค
แต่ว่ามันเป็นมุมมองแห่งการมองเข้าไปเหมือน
อืม คือ
เขาเรียกว่าอะไรล่ะ perspective หรือเปล่ามันมันเป็นเหมือนหลักการการมองอ่ะเอ่อการรวมจุดสายตาเออ มันเป็นเส้นนำสายตา จากที่เราเดินขึ้นมาเมื่อกี้ฮะเราก็มองเข้าไปที่บริเวณของศาลเจ้าพ่อมเหสัก มันจะเห็นเป็นว่าโอเค
อืม ตรงเนี้ย
พื้นที่ดึงดูดสายตาเราได้
<laughs> คือศาลเจ้าพ่อมเหสักนะครับก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะ ของ เอ่อ จังหวัดขอนแก่นแล้วกันประวัติก็ไปหาดูเองแล้วกันเนาะเริ่มเหนื่อยละ
เริ่มเหนื่อยแล้วครับเราไม่ไหวแล้ว
ใช่ครับแต่ว่าที่จะพูดก็คือว่าตรงเนี้ย เป็นจุดแรกๆเลยนะของบึงแก่นนครที่เริ่มมีการเปิดรั้วออก
อืม
ทุกคนก็จะสังเกตว่าเนี่ยครับไล่ตั้งแต่ตัว ตัวศาลเนาะลงมาเห็นไหมฮะเห็นบันไดลงมาเห็นทางลาดไหม แล้วก็เห็นพื้นถนนไหม
จริงครับ มีการเพ้นท์
ที่มีการแบบปรับให้มันแบบแตกต่างจากพื้นจราจรปกติอ่าใช่เพื่อพยายามจะเน้นให้ว่าตรงนี้แบบ
ไม่ใช่พื้นถนนอ่า
เน้นให้แบบการมองเข้าไปนะการเดินดูสะดวกนะเนี่ยครับแล้วก็เดินมาก็เชื่อมมายังตัวสวนที่แบบปรับรั้วใหม่เห็นไหมตรงนี้มีการเอารั้วออกหมดเลยนะฮะ
เอาแล้วออกเลย
แล้วก็ทำเป็นที่กั้นเล็กๆให้ดูเหมือนแบบ จำกัดเฉพาะให้คนเดินเข้ามา
มันก็ดู ไม่บดบังวิวนะฮะเหมือน
ใช่ยังไม่พอนะครับเดินต่อมานะครับทะลุไปก็จะออกไปสู่ บึง แก่นนครไม่ตรงบึงแก่นนครก็เป็นจุด เป็นจุดหลักอีกจุดหนึ่งอ่ะที่ทำเป็นลานนะครับ
อืม ครับ
เนี่ยเห็นไหมก็ไม่มีรั้วเหมือนกันนะครับก็ถ้าน้ำขึ้นมาสูงหน่อยก็ลงไปแบบสัมผัสน้ำได้อ่ะ
รู้สึกที่เรามาเดิน ๆ กันเนี่ย มันสามารถเดินได้เรื่อย ๆ เลยค่ะ เพราะว่าเราเดินไปเจอเนี่ย มันก็จะมีจุดไฮไลต์ จุดอะไรที่แบบ ตลอดทาง route ที่เราเดินเลยค่ะ มันทำให้การเดินของเราเนี่ยไม่เบื่อ
อืม
แล้วก็เดินได้เรื่อย ๆ
มีจุดตื่นเต้นอยู่เป็นจุดๆเป็นระยะระยะ
ใช่
แล้วก็ที่หนูชอบจริง ๆ นะคะ ก็คงจะเป็น มูด บรรยากาศด้วย แล้วก็การแบ่งโซนของพื้นที่ค่ะ ด้วยความที่ว่าสวนสาธารณะบึงแก่นนครน่ะ มันน่าจะพื้นที่ใหญ่ มันก็เลยมีการแบ่งโซนที่แบบ ช ได้ชัดเจน แล้วก็เป็นแบบเป็นส่วน ๆ ๆ ไป อะไรอย่างงี้ค่ะ
ของผมนะฮะ
อ่า
อย่างแรกเลยก็คือน่าจะเป็นตัวของ ไอ้การที่อันอันนี้เป็นความเห็นนะฮะคือมันเหมือนกับว่าตัวบึงแก่นนครเนี่ยมันมีสิ่งที่ดึงดูดคนได้จริงๆก็คืออย่างแรกก็คืออ่ะเป็นพื้นที่ออกกำลังกายกลางใจกลางเมืองและหนึ่งและอย่างหนึ่งที่ผมแบบเดินแล้วก็สังเกตจริงๆก็คือบริเวณรอบๆทั้งสวนทุกมุมของบึงแก่นนครจะเต็มไปด้วย
อืม
อ่าพื้นที่ที่มีประดิษฐานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ไม่ว่าจะเป็นหลากหลายรูปแบบวัฒนธรรมที่มีแบบอยู่รอบๆเลย คือมันมันเป็นเหมือนกับว่าดึงดูดผู้คนให้เข้ามาพื้นที่เพื่อที่จะขอพรหรือว่าสักการะในความเชื่อของแต่ละคน มันทำให้เมืองนี้มีสีสันในหลากหลายรูปแบบหลากหลายวัฒนธรรมมากขึ้น แล้วก็แบบอีกอย่างหนึ่งก็คือที่ชอบที่สุดก็คือว่าด้วยพื้นที่ที่มันแบบ โอเคเราอยู่ในเมืองที่มีความวุ่นวายสูงแต่ยังจะมีพื้นที่ที่รองรับที่เราสามารถลงมาเดินเล่นได้ที่แบบไม่มีเอ่อสิ่งรบกวนจากรถยนต์หรือว่าอะไรแต่อาจจะมีเสียงนิดหน่อยแต่ก็ต้องเข้าใจครับมันอยู่ในเมือง
อืม อืม
คือผมที่ชอบว่าก็คือที่อย่างนี้นะครับมันมันเป็นสวนที่โอเคเราสามารถใช้เวลาอยู่นี่กับที่มันได้หลังจากที่เราทำงานเสร็จ ได้ตลอดเวลาทางเข้าออกก็อย่างว่าแหละครับถ้าเกิดว่ามีการลดรั้วลง
อืม
เพิ่มทางเข้ามากขึ้นมันก็จะสามารถทำเข้ามาในพื้นที่ง่ายกว่า
อืม
การที่เราแบบมีรั้วครับ
อืม ของ ของพี่จะ คล้ายๆกับพวกเราสองคนเหมือนกันนะ เออแต่ว่าถ้าจะบอกว่าชอบตรงไหนสำหรับที่นี่ที่มันแตกต่างจากสวนอื่นๆก็คงจะเป็น เรื่องของการ เอ่อพยายามทำเส้นทางการเดินการวิ่งให้มันแบบอยู่ใกล้ๆน้ำก็คือ
อื ม
ถ้าให้พูดต่อไปอีกหนึ่งก็คือว่าแต่ก่อนไม่มีนะแต่ก่อนทางวิ่งเนี่ยก็คือจะวิ่งอยู่แบบข้างบนเนินหน่อย คือวิ่งอยู่ไกลๆน้ำหน่อยคืออยู่ริมบึงก็จริงนะแต่ว่าแบบไม่ได้รู้สึกว่าแบบวิ่งอยู่ริมบึง
ครับ
แต่พอเทศบาลนครขอนแก่นทำทางวิ่งที่มันอยู่ริมบึงขึ้นมาเออรู้สึกว่าแบบดีขึ้นรู้สึกว่าตัวเองแบบ ได้เดินหรือได้ออกกำลังกายแล้วแบบเอ้ยมีน้ำอยู่ใกล้ๆรู้สึกถึงน้ำมากยิ่งขึ้น
อืม
แต่ว่าก็มีเรื่องที่ปรับปรุงที่น่าจะปรับปรุงได้ก็มี เรื่องแนวรั้ว
ใช่ครับเรื่องแนวล้อ
เมื่อกี้ที่ที่โฟพูดไปเนาะถ้าเกิดแบบเปิดรั้วมากขึ้นใช่ไหมครับมีจุดเข้าให้เยอะขึ้นหน่อยอะไรเงี้ยก็น่าจะทำให้แบบความคึกคักมันแบบ เพิ่มมากขึ้นในสวนแล้วก็ไม่พอพื้นที่รอบสวนเนี่ยก็จะคึกคักได้มากกว่านี้
ใช่ครับ
คือพอมีคนเข้ามามากยิ่งขึ้นนะครับความคึกคักมันก็ กระจายตัวออกไปจากสวนได้มากยิ่งขึ้น ก็น่าจะประมาณนี้นะครับสำหรับ
ใช่ครับ
เอ่อ
ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับรายการเรา Urban Room
ฝากด้วยครับ
วันนี้ก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีครับบ๊ายบาย